โฟกัสดวงราศีพฤษภนะครับกับประเด็นเด่นประจำสัปดาห์นี้นะครับมีประเด็นอะไรที่เด่นๆของ ราศีพฤษภบ้างครับตั้งแต่วันที่ 5 วันจันทร์นะฮะจนถึงวันที่ 11 วันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้สำคัญเรื่องแรกครับเรียกว่ามีดวงภารกิจเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเพื่อนๆลองดูนะฮะว่า ช่วงนี้ จะมีใครบางคนในบ้านนะฮะป่วยไข้ไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องของงานหรือเงินนะฮะหรือมีอะไรที่เขาทุกข์ร้อนอยู่นะครับเลยบอกว่าช่วงนี้เพื่อนลอง หันมาดูหันมามองหันมาให้กำลังใจนะฮะเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเป็นพิเศษนะครับบางทีอย่างนะฮะช่วงนี้อาจจะได้ ซื้อของสำคัญนะฮะเข้าบ้านนะครับก็ได้บางทีเรามีไอเดียความคิดอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับคนในครอบครัวครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรื่องครอบครัวมาอันดับต้นๆนะฮะก็เลยบอกว่าถ้าใครเห็นคนในบ้านคนในครอบครัวไม่สบายใจบางอย่างอยู่เพื่อนๆรีบ ไปถามไถ่ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างได้ก็ควรแก้นะเพราะว่ามันจะบานปลายกว่านี้นะครับแล้วมันจะยุ่งกว่านี้นะครับมันจะแก้ยากกว่านี้นะฮะโอเคครับข้อต่อมาฮะ มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการ เดินทางระยะสั้นๆนะครับเดินทางระยะสั้นๆหรือ เป็นช่วงที่เดินทางทิพย์นะครับทางทิพย์ก็มีงานเข้ามีการติดต่อเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรที่เกี่ยวกับคนนะครับช่วงนี้จะยุ่งยุ่งกับคนเป็นพิเศษนะครับถือว่าจะเป็นการร่วมทีมหรือดำเนินงานแบบเชิงรุกอย่างรวดเร็วนะครับสปีดงานก็ได้นะครับคือมันต้องติดต่อคนวานให้ใครช่วยเหลือ ทำงานร่วมกับใครครับและข้อดีคือผลงานน่าพอใจครับช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีอะไรจุกจิกค่อนข้างเยอะแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเราสามารถเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องผลงานการจัดการการเคลียร์งานการทำงานเชิงรุกการมีไอเดียใหม่ๆที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะครับบางทีเพื่อนๆทำงานหลักของเราหรืองานประจำของเราอยู่แล้วแล้วก็งานพิเศษส่วนตัวที่เราทำ ก็สามารถจะทำออกมาได้ด้วยดีนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะของสัปดาห์นี้นะครับหรือบางทีเรามีไอเดียใหม่ๆ ที่อยากจะทดสอบทดลองหรือหาข้อมูลนะครับก็สามารถทำได้นะฮะบางคนก็มีงานประจำแล้วก็มีจ็อบพิเศษเนี่ยจ็อบพิเศษตัวเนี้ย พอจะคาดหวังในช่วงนี้ได้นะครับอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นๆนะฮะหรือว่ามีปัญหานิดหน่อยแต่ว่ามันสามารถทำควบคู่ไปกับงานหลักได้นะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วก็งาน ส่วนตัวนะครับโอเคต่อมานะฮะมันมีมุมดาวช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเรื่องเงินนะครับมันหมุนได้นะฮะให้สบายใจได้อย่างคือถ้ามีรายจ่ายอะไรที่แบบนอกเหนือจากปกตินะฮะมันจะมีโอกาสที่จะได้ซื้อของสำคัญหรือว่าของบางอย่างเสียหายพังหรือว่าจำเป็นต้องใช้เงินเพื่ออะไรก็ตามจะมีเงินในส่วนนี้เข้านะฮะก็เรียกว่ามีข่าวดีเรื่องเงิน และมีทางแก้ทางออกในปัญหาเรื่องเงินนะฮะอันนี้ก็ดีนะ ถ้าใครที่ช่วงนี้กำลังหมุนเงินหาเงินแล้วก็พยายามหาช่องทางการ หาเงินพิเศษนะฮะมีเกณฑ์สำเร็จนะครับนี่แต่อาจจะว่าได้เงินอาจจะไม่เต็มหน่วยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าถ้าใครที่แบบรับจ้างหรือว่าทำงานนะฮะช่วงนี้อาจจะได้เงินแบบ ไม่ครบถ้วน 100% นะครับ ก็โอเคแต่ข้อดีเป็นเงินหมุนก็คือเข้าปุ๊บออกปั๊บนะฮะ เพื่อนๆสังเกตดีๆว่า ช่วงนี้นะครับรายจ่ายกับรายรับนะครับมันเข้ามาทำให้แบบเข้ามาพร้อมๆกันนะฮะก็คือรายรับเข้าปุ๊บโอ้โหรายจ่ายในใจรออยู่เป็นเหมือนขบวนรถไฟนะฮะ ค่านู่นค่านี่ค่านั่นค่าโน่นนะครับมันรออยู่แล้วเพราะนั้นเงินประจำโอเคใช้เงินในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยทั่วไปเงินพิเศษมีเข้าอันเนี้ยพอเข้าปุ๊บนะฮะรายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่ไม่ได้คาดการณ์อยู่มันก็โผล่เข้ามาเพื่อดึงเงินในส่วนนี้ออกไปเฉยเลยนะครับแบบว่าช่วงเนี้ยมันเป็นเงินหมุนนะฮะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับก็ให้เข้าใจนิดนึงว่าสัปดาห์นี้ใช้จ่ายเยอะนะแต่มีให้ใช้จ่ายนะถ้าใครที่เครียดกังวลเรื่องหนี้สินก็มีเงินเข้ามาให้หมุนได้ทันเวลานะครับโอเคนะฮะหรือใครกำลังทำงานแล้วรอเงินบางอย่างอยู่ก็จะสำเร็จนะครับนี่เห็นไหมหลักๆเลยคือมันมีข่าวดีๆเรื่องเงินนะฮะถ้าทุกข์ยากลำบากเดี๋ยวหาทางแก้ทางออกได้นะครับก็ถือว่าดวงดีนะฮะแล้วก็ประการสำคัญช่วงสัปดาห์นี้ครับที่ต้องเป็นประเด็นที่ต้องดูแลคือตัวเองป่วยไม่สบายนะฮะหรือคนในบ้านคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบาย บางทีคนใกล้ตัวหรือตัวเองมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะอุบัติภัยอุบัติเหตุเนี่ยต้องระวังนะครับข้าวของเครื่องใช้บางอย่างสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังเนี่ยครับเขาเรียกฟาดเคราะห์นะฮะแสดงว่ามันจะมีเหตุปัจจัยไม่โดยตรงร่างกายก็เป็นทรัพย์สินสิ่งของของเรานะครับก็ต้องระมัดระวังนะฮะไม่ได้ต้องการให้เกิดครับให้ระวังได้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครที่ทำงาน ระวังข้อมูลสูญหายนะครับไฟล์ข้อมูลสูญหายเสียหายหรือเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกอุปกรณ์ในการทำงาน มันเสียมันพังนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลตัวนี้เป็นพิเศษนะครับโอเคเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับ ว่าไปนะฮะชาวราศีพฤษภมีเรียกว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับมันจะมีตัวช่วยและมีทางออกเสมอนะฮะบางคนมีปัญหาเรื่องเงินงานความรักหรือสุขภาพเรื่องโชคลาภหรือเรื่องคดีความอะไรก็ตามนะครับให้รู้ว่าเรื่องที่อึดอัดใจไม่สบายใจเนี่ยเดี๋ยวมีทางออกของมันเองเสมอแต่ว่าเราก็ต้องพยายามในการแก้ปัญหาไปนะ แต่สิ่งที่พยายามเนี่ยมันสำเร็จนะครับก็ให้ความสบายใจในส่วนนี้ได้นะฮะโอเคนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ลุยเต็มที่ได้ครับแล้วก็ปัญหาไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวเคลียร์ได้หมดนะฮะรวมถึงมีเรื่องดีๆให้เราชื่นใจในช่วงนี้ด้วยอาจจะได้ซื้อของสำคัญในช่วงนี้ด้วยนะครับโอเคฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ